Zone4 Extreme อัปเดต patch ใหม่ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 มีอะไรอัปเดตมาใหม่มั่งไปดูกันเลยครับผม 1. เพิ่มชุดเซต War Magician 2. อัปเดตแผนที่แก๊งวอลใหม่ 3. Valentine Event 4. อัปเดตกล่องสุ่มวาเลนไทน์ใน DE Shop 5. อัปเดตไอเทมใหม่ในขุดและไคเซนเอก 6. อัปเดตแลกไอเทมให้กับ NPC Michael Snyder สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Zone4 Extreme เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Zone4 Extreme นะครับผมมาดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับผมวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมนี่เลย ก็อัปเดตเข้ามานะผมอันที่1นะครับผมอัปเดตแผนที่ใหม่แก๊งวอลนะครับผมนี่เลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มชุด War Magician นะครับผมนี่อันนี้ระดับ unique นะครับผม unique จะเป็นสีเหลืองนะครับผม status ก็ประมาณนี้เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผม unique ได้ cri damage 7.5 นะครับผมใส่ครบ 6 ส่วน cri damage 7.5 แล้วก็ all def นะครับผมบวก 90นะผมใส่ครบ 9 ส่วนนะครับผม all attack 90 นะครับผมแล้วก็ของ rare นะครับผม status ก็ประมาณนี้นะครับ ของ rare จะเป็นสีชมพูนะครับผมหวานแหววเลยนะครับผมใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผม all attack 110 นะครับผม cri damage บวก 15 ใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผม all def 110 SP นะครับผม 500 นะครับผมใส่ครบ 9 ส่วนนะครับผมระดับ skill เพิ่มขึ้นอีก 1 นะครับผมแล้วก็ใส่ครบ 9 ส่วนจะเป็นE ของ War Magician นะครับผม แล้วก็ระดับ Legend นะครับผมตัดก็ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผม All Attack บวก 140 Cri Damage บวก 20 นะครับผม โอ้โห ตัดแบบ ก็ Cri Damage น่าจะ Cri Damage เยอะนะครับ ใส่ครบ 6 ส่วนนะครับผม All Def บวก 140 นะครับผม SP บวก 1,000 นะครับผมแล้วก็เหมือนกันนะครับผมใส่ skill แล้วก็ E นะครับ ระดับ Ultimate นะครับผมใส่ครบ 3 ส่วนนะผม All Attack เพิ่มอีก 220นะผม แล้วก็ใส่ได้ Cri Damage บวกอีก 25 นะครับผม ใส่ครบ 6 ส่วน All Def 220 SP 1,500 นะครับผม แล้วก็ใส่ครบ 9 ส่วนเหมือนเดิมนะครับผม skill แล้วก็ 9 ส่วนแล้วก็มี E นะครับผม หน้าตาของ แสงออร่าระดับ Legend นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมจะมีวงเวทนะครับผมวงเวทสีชมพูรอบตัวนะผมแล้วก็มีออร่ารอบตัวคาถานี้ก็จะมีแสง วิบวับออกมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ เป็นระดับออร่าของ Ultimate นะครับผม Ultimate ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจาก Legend นะผมจะเป็นแสงออร่าสีชมพูนะครับนี่แสงออร่าแบบนี้เลย จะเป็นเหมือนแสงออร่าพวก วอซามูไรนะผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับวอซามูไรจะเป็นสีทองนะครับผมประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ พิเศษสำหรับ War Magician ใส่ครบ 6 ส่วน รับค่า status โบนัส ระดับ rare Attack 50 Regen บวกอีก 100 ระดับ Ultimate 110 หมายเหตุโบนัสจะได้จนกว่ามีเซตใหม่เพิ่มเข้ามาในเกมหลังจากนั้นจะถูกนำออก ยังไงอะ โบนัสเหรอคนเป็นเซตยังไงอะ ก็สามารถมาอ่านได้ที่หน้าเว็บ Zone4 Extreme นะครับผม อันต่อไปนะผมผู้เล่นสามารถขายไอเทมให้กับ NPC อ่านว่าอะไรมิงมิงเหรอมิงมิงเหรอ อยู่ที่เมืองจีนนะครับตรงนี้ก็ทุกคนก็น่าจะ feedback กันมาเยอะมากนะผมตอนนี้ทีมงานก็สามารถทำให้ขายได้แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปเดินไกลแล้วนะผมไม่ต้องทำ bug ทำ bug ด้วยนะครับผม ต่อไปนะผมกิจกรรม Valentine Event นะผมตั้งแต่วันนี้นะผมถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะผมเริ่มเวลา 10 โมงนะครับผมประมาณ ปิดเวลา 10 โมงนะครับผมก็ปรับปรุงครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผมของแรกก็นี่เลยนะครับ ปุ๊บปั๊บ ไอเทมที่ได้จากกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นมือนะครับผม status Hit นะครับผม Attack 180 Special Attack 180 แล้วก็ HP นะครับผม 2,000 แล้วก็ Hit Def นะครับผม 150 cri rate อีก 10 นะครับผม แล้วก็รองเท้านะครับผม ระดับ Ultimate นะครับผม Hit 170 Special 170 SP 1,200 นะครับผม Special Def 150 แล้วก็ cri damage บวกอีก 10 นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหลังนะครับผมคาถานะครับผม Love Love อะไรเนี่ย วัดเหรอ อ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> Hit Attack 180 นะผม Special Attack 180 นะผม Hit Def 180 แล้วก็ SP 1000 cri rate นะผม 10 แล้วก็ cri damage 10 นะผม ใส่ครบ 3 ส่วนนะผม All Attack 150 บวกอีก cri damage อีก 5 นะครับผม โอ้โห เยอะบึ้มบั้มเลยฮะ แล้วก็จะเป็น ขั้น Legend นะผมจะเป็นเสื้อกางเกง อันนี้น่าจะเป็นประดับ แหวน ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ประดับ น่าจะประดับหมดปะเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหลัง ประดับ ไม่แน่ใจนะฮะหรือว่าเป็นหน้าไม่รู้นะครับ อันเนี้ย status ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับผม อันต่อไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรมเนาะกล่องที่เปิดได้หรือเปล่า ก็กล่องตรงนี้หาได้สามารถหาได้นะครับผม Temple ก็คือดันจีนแล้วก็ดัน Hard Arcade นะครับผมดันแดงนั่นเองนะครับกุญแจครับผมหาได้จาก PVP นะครับผม หรือว่าเราจะไป สามารถซื้อได้ที่ NPC Michael Snyder นะครับนี่2.5 ล้านแล้วก็1.5 ล้านนะครับ อัปเดตValentine Egg นะครับผมใน DE Shop นะ ใน DE Shop นะผมก็จะมี อีประดับแล้วก็หลังนะครับผมโอ้โห status Hit Attack 200 Attack Special Attack 100นะผม H S HP นะผม 2005 SP 1000 แล้วก็ Crit Rate 7.5 แล้วก็ Crit Damage 10 นะครับโอ้โหเยอะนะ ประดับนะครับผม Hit Attack 200 Special Attack 100 HP 2000 แล้วก็ SP 1500 Crit Rate 7.5 แล้วก็ Crit Damage 10 นะครับผมแล้วก็จะเป็นหลังนะครับผม Hit 200 Special Attack 100 SP 1500 Crit Rate 7.5 แล้วก็ Crit Damage 10 นะครับผมใส่ครบ 3 ส่วนนะครับผมได้ Crit Rate 14 Crit Damage 2นะผม HP 2025นะผมก็จะเป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่วันวาเลนไทน์นะครับผม 14 เดือน 2 2025 นะครับผมโอ้โหทีมงานแบบใส่มาเป็นวันที่เลยเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็น น่าจะเป็นหลังดอกกุหลาบนะครับผมอันนี้สามารถ E ได้นะครับ อันนี้สามารถ E ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้าแล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นหลังกระต่ายหรือเปล่าประมาณนี้นะผมแล้วก็อัปเดตไอเทมไข่เซนเอกนะครับผมนี่ของที่เข้าไข่เซนเอกนี่นะครับผมจะมี อันนี้น่าจะเป็น แหวนหรือเปล่าแหวนหลังแล้วก็ หลัง เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่นะผมในขุดนะครับผมนี่ก็จะเป็นดาวแล้วก็แหวนไม่ใช่นี่อะไร กุญแจนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นประดับปะ ก็หน้านะครับประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตไอเทมนะผม NPC Michael Snyder นะผมแล้วก็นำ E set Happy Christmas ออกนะครับผมเซตคริสต์มาสนะครับผม นี่เลยก็รายการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้นะผมหน้าเว็บ Zone4 นะผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเคครับทุกคนรีวิว patch ก็มีเพียงเท่านี้นะผมรีวิว patch ประจำวันที่นะครับผม 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมถ้าใครอยากดูว่ามีอะไรมามั่งยังไงมั่งหรือ map war เป็นยังไงนะผม เปิดโครงเปิดไข่นะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Steam ผมไว้ให้นะครับผมตรงข้างๆด้านขวามุมเลยนะผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ